สมุนไพรเพชรสังฆาต เป็นไม้เถาเลื้อย มีชื่ออื่นว่า สัญชฆาต ขันข้อ 300 ต่อ ใช้แก้ริดสีดวงทวาร แก้กระดูกแตก กระดูกหัก กระดูกซ้น กราบสวัสดีครับ ผมพ่อโยบ้านคำบง สงยาง ศรีเมืองใหม่ อุบลราชธานี ศูนย์เรียนรู้สวนสมุนไพรภูมิปัญญาท้องถิ่นตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง บ้านคำบง มื้อนี้มีสมุนไพรเพชรสังฆาตมาฝากครับผม ใช้เถาสด ยัดกล้วยกลืนกิน หรือปั้นเป็นลูกกลอนทาน แก้ริดสีดวงทวาร ใช้เถาสด ตำพอกแก้กระดูกแตกหัก กระดูกซ้น ซ่อยรักษาโรคลำไส้ อาการอาหารกระเพาะบ่ย่อยครับผม คั้นน้ำดื่ม แก้น้ำเหลืองเสีย แก้ละกะปิดละกะเปิดครับผม ปั้นเป็นลูกกลอนรับประทาน แก้ประจำเดือนมาบ่ปกติครับผม ตำคั้นน้ำใช้หยอดหู แก้หูมีน้ำหนวก ใช้หยอดจมูก แก้เลือดเสียในสตรี ฤดูมีกลิ่นครับผม ใช้ตำพอก ลดอาการอักเสบ อาการบวมช้ำครับผม ใช้เถาตำคั้นน้ำดื่ม ซ่อยขับลมในลำไส้ ลมนอกลำไส้ครับผม เถาตำคั้นน้ำดื่ม แก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อครับผม มีสารต้านอนุมูลอิสระ แก้อาการเลือดกำเดา ซ่อยในการเจริญอาหารครับผม สำหรับกระผมพ่อโย มื้อนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนครับพี่น้องผม ฝากซ่อยกดไลค์เป็นกำลังใจ ซ่อยกดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดติดตาม กราบสวัสดีครับ